คือของอะไรก็ตามคุณผู้ชมมันกินแล้วเห็นผลอย่างตัวตุ๊กตากินเนี่ยก็รู้สึกดีขึ้นเพราะว่าอาการเหนื่อยอาการง่วงอาการเพลียหรือว่าเวลาที่เราแบบ
ครับ
คือมันอย่างคุณแม่ทานแล้ววันก่อนซื้อในหนพลิกชีวิตไป
ครับ ครับ
อืม
โอ้โหคุณแม่บอกดีขึ้นเพราะแม่เวลาเดินขึ้นบันไดปกติเนี่ยจะก้าวขาข้างหนึ่งแล้วก็ลากขาขึ้นอีกข้างหนึ่งแล้วจะก้าว
อืม อ่า
ครับ
ได้ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งลากปรากฏ
ครับ
ครับ
ว่ากินได้ยังไม่ถึง5 วันเลยที่มาออกหนพลิกชีวิตไป
ครับ
สับขาขึ้นไปเลยใช่ไหมฮะ
คุณผู้ชม แม่ขึ้นอย่างนี้ได้แล้วอะ
ขึ้นทีละ
อ๋
ขึ้นทีละ
สลับขาได้เลย
อ
สลับขาได้แล้ว
อืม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 
อันนี้คือความมหัศจรรย์ที่อันนี้กล้าการันตีว่าในเมื่อคนที่มีสุขภาพแย่ๆเสื่อมๆต่างๆอาการต่างๆดีได้ไม่แปลกที่คุณผู้ชมจะดีขึ้นแต่ขอให้
ครับ
ครับ
มีความอดทนในการกินแต่ถือว่าคุณแม่ปลื้มโชคดีมากแค่10
อืม
วัน ก็เห็นผลแล้ว
เห็นผลแล้วนะอืม
อันนี้กล้าการันตีได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์บอกนิ้วล็อกขอ2
ครับ
อาทิตย์
ครับคือเอ็นเส้นเนี่ยเราท้าทายที่10
อันนี้
วันเท่านั้นเองนะครับแต่อย่าสายตาผิวพรรณเนี่ยขอสักเดือนครึ่ง
อ่า ครับ
ครับ
ขอเดือนครึ่งถ้าเป็นสายตาผิวพรรณนะคะ
ครับ ครับ
แล้วมาติดตามดูกันเพราะตุ๊กตาก็จะกินตัวนี้เหมือนกันกินต่อไปพี่ชินก็กินอยู่จำยุ่งนี่รู้สึกจะหมดแล้วจะสั่งด้วยเพราะบอกว่าไปเล่นฟิตเนสมาโอ้ยไม่ปวด
ครับ
ชอบใช่ไหมฮะอืมตอนนี้ผมก็กินอยู่เหมือนกันนะฮะ
ไม่เมื่อย กล้ามขึ้น นี่คุณชินก็ผอมลงนะคะ
เหรอฮะช่วยได้ด้วย
ดูดีดูหล่อดูมีชาติตระกูลเลยค่ะ
อื ม
เพราะฉะนั้นต้องกินต่อไปวันนี้ในราคาจากปกติเนี่ย
ครับ
2,400
ครับ
ครับ
บางที่อยากไปซื้อขาย 2,800 อาจารย์คือต้นตำรับจริงๆดังนั้นที่คุณอยากสั่งซื้อเนี่ยวันนี้เหลือแค่กระปุกละ 1,800 บาทเท่านั้น
ครับ
ให้โทรไปย้ำนะคะเพราะอยากให้ซื้อก่อนที่จะกลับบ้านนะคะยังไงจดเอาไว้
อืม ครับ
รีบสั่งวันนี้เพราะของมีจำนวนจำกัดด้วยแหละช่วงนี้คนซื้อเยอะ